เราพูดถึงสเปคกันมาบ่อยแล้วสำหรับ 4708 นะครับ รถไถนะครับ Massey 85 แรงม้าคันนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเงินดาว เงินช่วยดาว และก็ค่างวดกันครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์นะครับ เมื่อนี้นะครับมาในบรรยากาศสบายๆครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันหยุดแรงงานนะครับวันหยุดแรงงานกับผมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะครับกับขอมีความสุขมีเงินมีทองไหลมาเทมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถือวันนี้เป็นวันพักผ่อนของเฮากับชาร์จแบตให้เต็มที่พร้อมลุยงานต่อไปครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะ เขาเรื่องเขาเล่าเฮานะครับคลิปนี้ต้องขอออกตัวกันครับพ่อแม่พี่น้องนะครับขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ เนื่องจากว่านะครับมีคอมเมนต์เข้ามาหลากหลายเหลือเกินครับช่วงนี้ว่าอยากให้ผมเว้าภาษากลางนะครับเว้าภาษากลางเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องบางท่านที่อยู่ตั้งภาคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้หรือภาคกลางเองเพิ่นฟังบ่ฮู้เรื่องครับพ่อแม่พี่น้องดังนั้นผมต้องขออนุญาตนะครับคลิปนี้ อาจจะต้องเว้าภาษากลางแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่อาจจะเว้าบ่ถอกดอกนะครับจะพยายามเว้านะครับต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อนนะครับอ่ะโอเคครับปรับโหมดแล้วนะครับขอใช้ภาษากลางนะครับปัจจุบัน ขอใช้ภาษากลางนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับรถไถแมสซี่นะครับ MF 4708 ขนาด 85 แรงม้าคันนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ถามว่ามาทำอะไรรีวิวบ่อยจังไม่ได้มารีวิวตัวรถครับวันนี้นะครับวันนี้ไม่ได้มารีวิวตัวรถละเพราะรถรุ่นนี้ผมลงรีวิวบ่อยมากนะครับเนื่องจากว่า เราขายดีมากสำหรับตระกูลนี้ครับ MF 4708 4707เนี่ยหรือ Global Series เนี่ยช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยขายดีมากนะครับรถคันนี้นะครับรถคันที่อยู่ข้างหลังของพ่อแม่พี่น้องคันนี้นะครับก็มีเจ้าของแล้วนะครับมีเจ้าของแล้วนะครับรอจัดส่งในวันที่ 5 นี้แหละครับวันนี้วันที่ 1 ก็เดี๋ยวจะส่งวันที่ 5 นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ 5 พฤษภาคม 2564 ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ชาวไร่อ้อยนะครับโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์นี่แหละครับ แล้วก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้านะครับ บางท่านที่ทำผลทำไฟแนนซ์แล้วผลผ่านแล้วรอรับรถนะครับ อาจจะมี late บ้างช้าบ้างนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับทางกรุงเทพนะครับติดปัญหานะครับทางโกดังใหญ่ที่กรุงเทพเนี่ยติดปัญหาเรื่องของการ work from home นะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับเนื่องจากสถานการณ์ไม่ปกติของโควิดเนี่ยนะครับทำให้การทำงานอาจจะมีสลับบ้างสลับกันมาทำงานบ้างช้าบ้างเร็วบ้างต้องขออภัยไว้ก่อนแต่ผมยืนยันว่าผมเร่งให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับทุกคนที่ทำเคสกับเราแล้วผ่านรอรับรถเพราะผมรู้ว่าตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วอยากจะใช้รถแล้วก็ต้อง รีบใช้แหละไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็จะพยายามเร่งให้ได้เร็วที่สุดครับอ่ะวันนี้มาเข้าเรื่องเข้าราวกันนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของการช่วยดาวการผ่อนราคาต่างๆนะครับที่พ่อแม่พี่น้องอยากจะรู้นะครับ หลายท่านสอบถามเข้ามานะครับ ว่าราคาเท่าไหร่มีช่วยดาวเท่าไหร่ผ่อนยังไงนะครับผมจะมาพูดให้ฟังในคลิปนี้นะครับ อ่ะโอเคครับ ก่อนจะคุยเรื่องราคาสำหรับพ่อแม่พี่น้องบางท่านที่ยังไม่เคยชมนะครับผมอาจจะรีวิว คร่าวๆพูดสเปคคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวพูดบ่อยเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเบื่อกันนะครับ รถไถคันนี้นะครับรถไถคันนี้นะครับ เป็นรถ Massey Ferguson MF 4708 นะครับขนาด 85 แรงม้านะครับย้ำ 85 แรงม้าบางท่านไปดูเลข 47 นะครับจะบอกว่า 47 แรงทำไมใหญ่จังไม่ใช่นะครับเป็นรหัสรุ่นที่ใช้รหัสเดียวกันทั่วโลกครับรถที่จำหน่ายอยู่ในอเมริกายุโรปหรือ แม้กระทั่งอเมริกาใต้เองก็ตามนะครับก็จะขึ้นต้นด้วยรหัส 47 เหมือนกันเป็นตระกูล Global Series นะครับก็จะมี 4708 4707 4709 อะไรเงี้ยครับประมาณนี้เป็น Global Series ซึ่งเป็นตระกูลใหม่ เป็นรุ่นรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับอ่ะ เข้าที่ตัวรถนะครับ 4708 ตัวนี้นะครับขนาด 85 แรงม้า 4 สูบเทอร์โบครับพ่อแม่พี่น้องครับ คันหน้า Carraro นะครับแข็งแกร่งทนทานขนาดใหญ่รองรับงานหนักได้อยู่แล้วนะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับสำหรับคันหน้า Carraro นะครับ ระบบเกียร์นะครับระบบเกียร์นะครับ12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังนะครับ ระบบเกียร์ออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับคลัตช์นิ่มมากเหมือนคลัตช์รถยนต์เลยนะครับต้องมาลองต้องมาลองนะครับต้องมาลองนะครับ แล้วก็ หางหลังนะครับยกได้3 ตัน 3 ตัน 3,000 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักตัวรถเปล่าเนี่ยอยู่ประมาณ 3 ตันนะครับ3 ตัน 1 3 ตัน 2 ประมาณนี้ติดตั้งใบดันเข้าไปก็จะตกประมาณสักเกือบ3 ตัน 8 ได้นะครับ3 ตัน 8 ได้เป็นสเปคคร่าวๆนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงราคากันบ้างครับพูดถึงราคากันบ้างนะครับ คันนี้นะครับ MF 4708 ขนาด 85 แรงม้านะครับตัวรถใบดันนะครับแบบนี้เลยนะครับมีใบดันติดตั้งไปนะครับมีตัวรถใบดันติดตั้งไปนะครับราคาเงินสดอยู่ที่ 1,468,500 บาทครับ 1,468,500 บาทนะครับแต่พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องตกใจนะครับ เราผ่อนได้เราดาวได้นะครับเราดาวได้นะครับโดยนะครับผมจะพูดถึงเงินดาวขั้นต่ำนะครับดาวขั้นต่ำ ที่เราจะใช้ในเงินการวางดาวรถคันนี้อยู่ที่ประมาณตัวเลขกลมๆนะผมเอาตัวเลขกลมๆนะครับก็ประมาณ 300,000 บาท โดยที่นะครับผมนะครับมีเงินช่วยดาวให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ 120,000 บาทนะครับดังนั้นพ่อแม่พี่น้องที่จะออกรถรุ่นนี้ 4708 นะครับ85 แรงม้าคันนี้นะครับก็จะต้องเตรียมเงินมาประมาณ 180,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 180,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรวมกับของผมที่ช่วยให้พ่อแม่พี่น้องนะครับอีก 120,000 บาทเราก็จะรวมกันเป็น 300,000 บาท 300,000 บาทเราก็จะเอาไปดาวนะครับไปดาวนะครับโดยนะครับบริษัทที่จัดไฟแนนซ์หรือให้บริการด้านสินเชื่อของเราก็คือตีเพชรอีซูลิสซิ่งนะครับเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่ให้บริการทางด้านการเงินมาในประเทศไทยมากกว่า 40 ปีแล้วแหละงั้นเชื่อถือได้แน่นอนนะครับ โดยนะครับ เรทดอกเบี้ยนะครับเรทดอกเบี้ยนะครับเรทดอกเบี้ย มีตั้งแต่นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 3% 3.5% ประมาณนี้จนถึง 8% กว่าๆนะครับขึ้นกับอะไร ขึ้นกับนะครับ1เงินดาวยิ่งดาวเยอะดอกเบี้ยยิ่งต่ำยิ่งผ่อนจำนวนปีน้อยดอกเบี้ยยิ่งต่ำนะครับ ยิ่งเลือกรูปแบบการผ่อนให้เหมาะกับตัวเรามากที่สุดดอกเบี้ยก็ยิ่งต่ำนะครับดังนั้นนะครับเรทดอกเบี้ยนะครับมีหลากหลายนะครับตั้งแต่ 3.5% จนถึงประมาณ 8% กว่าๆนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับสรุปคร่าวๆให้ฟัง ผมจะลองคำนวณคร่าวๆแล้วกันไม่ใช่สรุปคร่าวๆนะครับเพราะว่าการที่จะมาคำนวณว่าดอกเบี้ยของแต่ละท่านเท่าไหร่เนี่ยแตกต่างกันเพราะแต่ละท่านมีรายได้ไม่เหมือนกันวางเงินดาวไม่เหมือนกัน อยากจะส่งในเดือนที่ไม่เหมือนกันรูปแบบการส่งไม่เหมือนกันดังนั้นดอกเบี้ยแต่ละท่านก็จะอาจจะแตกต่างกันไปเลยก็ได้นะครับขึ้นกับความต้องการของพ่อพี่น้องนะครับในแต่ละท่านแต่วันนี้ผมจะมาคำนวณ เรทดอกเบี้ยเอาเรทที่ถือว่ามากที่สุดแล้วกันเอาถือว่ามากที่สุดแล้วกันนะครับ สำหรับการดาวน์รถรุ่นนี้นะครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราใช้เงินออกรถนะครับ 180,000 บาทผมช่วยอีก 120,000 รวมกันเป็น 300,000 300,000 บาทนี้นะครับเราไปดาว ผ่อน6ปีสมมุติว่าผ่อน6ปีผ่อน6ปีผมคำนวณตัวเลขออกมาคร่าวๆนะครับผ่อนปีละ 300,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนปีละ 300,000 บาทโดยใน 300,000 บาทนี้นะครับ ผมรวมงวดย่อยเข้าไปแล้วด้วยนะครับ เพราะแม่พี่น้องจะต้องแบ่งจาก 300,000 นี่ออกมาเดือนละ 2,500 2,500 2,500 นะครับพูดง่ายก็คือ ในปีหนึ่งเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องจะมีค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องผ่อนเป็นค่างวดของมันเนี่ยนะครับรถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณปีละ 300,000 บาทตัวเลขกลมๆรวมงวดย่อยทั้งหมดแล้วนะครับค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับค่าใช้จ่ายนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่ผมคำนวณขึ้นมาคร่าวๆสำหรับพ่อแม่พี่น้อง ที่ต้องการทราบนะครับว่าค่าใช้จ่ายประมาณนี้สูงสุดประมาณนี้แหละ ไม่จะไม่เกินนี้ละนะครับโดยนะครับดอกเบี้ยอย่างที่ผมเรียนนะครับอย่างที่ผมเรียนไปนะครับมีความแตกต่างกันตั้งแต่ 3% กว่าๆจนถึง 7-8% นะครับขึ้นกับความต้องการของพี่น้องยิ่งดาวเยอะดอกเบี้ยยิ่งถูกยิ่งผ่อนจำนวนปีน้อยดอกเบี้ยยิ่งถูกลงนะครับดังนั้นพ่อพี่น้องที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาสามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับโดยตรงที่เบอร์ 089-576-1986 นะครับ โดยนะครับ รถคันนี้นะครับ มีการรับประกันให้ด้วยนะครับ1ปีเต็มนะครับมีช่างบริการถึงบ้านนะครับ1ปีเต็มฟรีค่าแรงค่าเดินทางทุกอย่าง1ปีเต็มนะครับดังนั้นพ่อพี่น้องที่สนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับ ย้ำอีกทีเบอร์เดิม 089-576-1986 นะครับถามว่า เอ๊ะทำไม ต้องซื้อกับคลังเกษตรยนต์รถไถแมสซี่เนี่ยทำไมต้องซื้อคลังเกษตรยนต์ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ทางบริษัทเราเนี่ยครับเป็นตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์ Massey Ferguson นี่มาปีนี้เข้าสู่ปีที่ 7 แล้วนะครับเข้าสู่ปีที่ 7 แล้ว เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับที่มียอดขายในรถ Massey Ferguson เนี่ยสูงสุดในประเทศนะครับ ตลอดมา ถ้าเทียบล่าสุดอย่าง4 ปี 5 ปีซ้อนละที่เราได้มานะครับยอดขายสูงสุดในประเทศดังนั้นย้ำกับพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งว่าเรามีความพร้อมในการที่จะดูแลเรามีความพร้อมในการขายเรามีความพร้อมในการช่างบริการเรามีความพร้อมในเรื่องของอะไหล่ที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องได้สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถไถ Massey Ferguson นะครับ ก็ ดังนั้นนะครับเราการันตีได้ว่านะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปเราพร้อมที่จะดูแลและก็ขายสินค้าให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ด้วยการบริการหลังการขายที่ดีด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่ะ สุดท้ายมาสรุปกันอีกรอบนึงนะครับพูดกันมายาวเหยียดสรุปกันอีกรอบหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะครับว่า ตัวนี้นะครับมีโปรโมชั่นช่วยดาวอยู่ 120,000 บาทใช้เงินออกรถประมาณ 180,000 นะครับ แต่นะครับแต่นะครับพิเศษอีกนิดนึงพิเศษอีกนิดนึงนะครับพ่อแม่พี่น้องที่โทรเข้ามาหาผมโดยตรงนะครับแล้วบอกว่าได้ดูคลิปนี้ผ่านทาง YouTube นะครับผมเพิ่มเงินช่วยดาวให้อีก 5,000 บาท เพิ่มเงินช่วยดาวให้อีก 5,000 บาทเป็นเงินช่วยดาว 125,000 บาทให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ไปใช้ในการผ่อนรถคันนี้ช่วยดาวรถคันนี้นะครับดังนั้นพ่อแม่พี่น้อง ที่สนใจรีบโทรมาหาผมเลย 0895761986 นะครับอ่ะ ก็อย่างที่เรียนนะครับเรทดอกเบี้ยมีแตกต่างกันตั้งแต่ 3% จนถึง 7-8% นะครับขึ้นกับลูกค้าเลยความต้องการของลูกค้าแบบไหนยิ่งดาวเยอะดอกเบี้ยยิ่งต่ำนะครับค่างวดต่อปีสำหรับ ลูกค้าที่ผ่อนทั่วๆไปผมคำนวณแบบเรทสูงสุดแล้วกันก็ประมาณปีละ 300,000 รวมงวดย่อยแล้วเดือนละ 2,500 นะครับลูกค้าก็จ่ายงวดย่อยเดือนละ 2,500 2,500 เข้ามางวดปลายปีก็จะไม่ถึง 300,000 นะครับก็จะประมาณ 270,000 280,000 ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นตัวรถนะครับใบดันนะครับสำหรับชุดนี้เป็นตัวรถใบดันนะครับอ่ะก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับก็ชี้แจงรายละเอียดกันไปให้ทราบแล้ว ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับหรือว่าโทรมาหาผมโดยตรงได้ที่ 0895761986 นะครับ ขอนิดนึงครับพี่น้อง ก็อย่าโทรมาดึกมากนะครับบางทีบางท่านโทรมา5 ทุ่มก็มีครับดูคลิปตอน5 ทุ่มโทรมาผมตอน5 ทุ่มก็มีนะครับต้องขออภัยที่บางทีผมหลับแล้วไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องต้องขออภัยก็สะดวกสุดก็คอมเมนต์มาด้านล่างผมตอบทุกคอมเมนต์ตอบเองด้วยนะครับทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็หรือถ้าสะดวกโทรก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0895761986 ในเวลาราชการแล้วกันพ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากนะครับรถไถแมสซี่นะครับต้องนึกถึงนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ